เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับเพื่อนๆสหรัฐแอบซุ่มวางแผน Crypto Reset ครั้งประวัติศาสตร์มูลค่าสูงถึง 37 trillion นะฮะ แต่เรื่องนี้ดันมีกลิ่นที่ไม่ค่อยจะดีนะครับ เพราะว่าล่าสุดทางรัสเซียออกมาแฉนะฮะ ออกมาเตือนว่าแผนนี้จะทำให้คนทั้งโลกต้องเป็นผู้จ่ายครับ มันคืออะไร เงินในกระเป๋าของเราจะหายไปหรือเปล่า บิตคอยน์ทองคำจะยังคงปกป้องเงินของเราได้อยู่หรือไม่ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้หลายคนคงจะรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเศรษฐกิจโลกมันมีอาการแปลกๆเนาะเงินเฟ้อเนี่ยก็ค่อนข้างสูงมากๆนะฮะค่าเงินดอลลาร์ที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็ดูจะสั่นคลอนนะฮะรวมถึงหนี้สาธารณะของสหรัฐก็พุ่งไปแตะ 37 trillion ฮะซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงจนน่าตกใจอ่ะเพื่อนๆซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สูงแบบบ้ามากๆครับและถามว่าตัวเลขขนาดนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับมันก็เหมือนกับคนที่มีหนี้บัตรเครดิตที่แบบท่วมหัวเลยนะแค่จ่ายแต่ดอกเนี่ยก็เรียกได้ว่าจ่ายแทบไม่ไหวแล้วครับและรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายหนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากเงินของพวกเรานี่แหละนะครับนักลงทุนรายย่อยสถาบันการเงินพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลสหรัฐยืมเงินของพวกเรานั่นเองแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรครับรัสเซียซึ่งแทบไม่ได้ถือหนี้ของสหรัฐเลยเนาะแต่กลับเป็นประเทศที่ออกมาพูดถึงกรณีนี้นะครับและนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้นั่นเองเพราะว่าล่าสุดนะครับที่ปรึกษาของปูตินนะครับออกมาแฉว่าสหรัฐกำลังวางแผนที่จะแก้ปัญหาหนี้สินมหาศาลของตัวเองด้วยการผลักทุกคนเข้าสู่คริปโต cloud ฮะซึ่งผมขออนุญาตแบ่งแผนนี้ออกเป็น 3 ขั้นตอนให้แบบเข้าใจง่ายๆเนาะขั้นตอนที่1นะคือการ tokenize หนี้ฮะหรือว่าการแปลงหนี้ให้อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลครับลองนึกสภาพนะเพื่อนๆปกติแล้วเราจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากมีข้อจำกัดเนาะไม่ใช่ว่าใครจะซื้อก็ได้โดยเฉพาะ จากประเทศอื่นๆมันจะค่อนข้างยากครับการที่เอาหนี้เนี่ยหรือว่าเอาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ tokenize เข้าไปได้เนี่ยนะฮะมันคือการเอาหนี้ก้อนใหญ่ขึ้นไปวางไว้อยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนครับทำให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใครก็ได้หรือว่าใครก็แล้วแต่ก็สามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้แบบง่ายๆเหมือนกับซื้อเหรียญคริปโตสักเหรียญหนึ่งอะง่ายๆเลยตอนนี้ธนาคารยักษ์ใหญ่ใน Wall Street อย่าง Wisdom Tree Franklin Templeton นะฮะก็เริ่มที่จะออกแบบกองทุนแบบ Tokenize ที่อ้างอิงกับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วด้วยซ้ำนะฮะแม้แต่เฟดก็เคยได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายๆเลยก็คือการ Tokenize เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงพันธบัตรรัฐบาลมากขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าสหรัฐสามารถกู้เงินทั่วโลกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับขั้นตอนที่2นะครับคือการ reset หนี้ครับคือการลดมูลค่าหนี้ด้วยกลไกใหม่ๆนะครับนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดเลยก็ว่าได้เนาะเมื่อหนี้ของสหรัฐนะฮะถูกแปลงเป็น ตัวโทเค็นแล้วเนี่ยจะกระจายไปทั่วโลกนะครับรัสเซียเตือนว่าสหรัฐสามารถเปลี่ยนกฎบล็อกเชนได้ตามใจชอบฮะอันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะก็ต้องรอดูนะฮะแต่ทางรัสเซียบอกมาแบบนี้นะว่าสามารถเปลี่ยนกฎบล็อกเชนได้ตามใจชอบมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างลองจินตนาการดูฮะสมมติคุณซื้อพันธบัตรอายุ10ปีอยู่ดีๆรัฐบาลเปลี่ยนกฎให้มันเป็น12ปีไปแบบดื้อๆเลยก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าคุณอยู่ในประเทศที่ไม่ถูกกับสหรัฐเขาอาจจะเขียนโค้ดบล็อก ไม่ให้คุณขายโทเค็นของคุณก็ได้นะฮะหรือพูดง่ายๆเลยว่าทำให้เงินของคุณถูก freeze ทันทีเหมือนอย่างที่ทำกับรัสเซียมาในช่วงก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่สงครามยูเครนในช่วง 2-3 ปีที่แล้วนะฮะอันนี้น่ากลัวเหมือนกันเนาะอารมณ์แบบเราถือดอลลาร์แต่ดอลลาร์ที่ทำอะไรไม่ได้นะฮะก็น่ากลัวเหมือนกันนะซึ่งสิ่งนี้เองนะครับก็เลยได้ทำให้รัสเซียเนี่ยออกมาเตือนนะครับว่าสิ่งนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียเงินไปก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้พันธบัตรที่ถืออยู่เนี่ยที่มีมูลค่า100ในวันนี้นะอนาคตมันอาจจะเหลือแค่90อนาคตอาจจะเหลือแค่80 เซนต์ก็ได้นะครับหนี้สาธารณะสหรัฐจาก37 trillion เนี่ยมันอาจจะลดลงเหลือเพียงแค่30 ล้านก็ได้ในชั่วข้ามคืนนะเพื่อนๆหรือพูดง่ายๆหรือว่าพอเขาลดค่าเงินตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้หนี้ลดน้อยลงไปด้วยนั่นเองซึ่งภาระทั้งหมดก็จะตกไปสู่คนที่ถือโทเค็นหรือว่าถือพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองครับทีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะเกิดแบบนี้ได้จริงๆหรอนะฮะผมอยากจะบอกว่ามันเคยเกิดกรณีแบบนี้ในประวัติศาสตร์แล้วนะเพื่อนๆแค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเองนะฮะในอดีตเนี่ยรัฐบาลสหรัฐใช้สิ่งนี้เรียกมันว่าเงินเฟ้อนะครับเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถที่จะลดมูลค่าหนี้ด้วยการพิมพ์เงินออกมาเยอะเนาะคือ พิมพ์เงิน เงินเฟ้อ หนี้ก็ลดด้วยเหมือนกันนะครับการที่ทำให้มูลค่าดอลลาร์ลดน้อยลงแต่หนี้เท่าเดิมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราจ่ายเงินคืนในจำนวนที่ลดน้อยลงถ้าเราเปรียบเทียบในช่วง30 ปีก่อนนะครับบ้านเนี่ยราคา 500,000 บาทอาจจะถือว่าแพงมากแล้วเนาะ 500,000 บาทนะฮะแต่วันนี้ 500,000 บาทอาจจะซื้อรถยนต์คันเล็กได้คันหนึ่งอีโก้คาร์หรือว่ารถคันที่แบบถูกๆอะนะ 4-5 แสนก็ไม่ถูกหรอกแต่ ก็ไม่แพงมากแต่ 500,000 เนี่ยเรียกได้ว่าซื้อบ้านแทบไม่ได้แล้วในยุคนี้ฮะแต่30 ปีที่แล้วบ้าน 500,000 นี่อาจจะเป็นบ้านที่แบบสุดยอดแล้วก็ได้และนี่แหละครับคือผลของเงินเฟ้อที่ค่อยๆกัดกินเงินของเราแบบเงียบๆครับทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่คริปโตของพวกเรานะฮะการที่ reset ผ่านบล็อกเชนครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะรุนแรงแล้วก็รวดเร็วกว่ามากนะครับเพราะว่ามันเข้าถึงคนได้ทั่วโลกไม่ใช่เหมือนแบบรอบก่อนๆที่โอเคแหละคนอาจจะไม่ได้เข้าถึงเยอะขนาดนี้นะครับซึ่งตัวนี้ถ้ามันถูก tokenize ยังไงแล้วคนก็จะเข้าถึงกรณีนี้ได้ทั่วโลกซึ่งถ้าพังก็พังทั่วโลกนั่นเองนะครับซึ่งมันเคยเกิดกรณีคล้ายๆแบบนี้ตอนช่วงตอนปี 1971 นะครับประธานาธิบดีนิกสันนะฮะยกเลิกการผูกขาดดอลลาร์กับทองคำนะครับทำให้เฟดเนี่ยสามารถพิมพ์เงินได้อย่างไม่จำกัดสามารถพิมพ์เงินมาจ่ายหนี้ส่วนต่างๆของรัฐบาลได้เนาะแล้วก็ในตอนปี 1933 นะครับในยุคเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่เนี่ยรัฐบาลสหรัฐออกมา ออกกฎหมายนะครับห้ามให้คนอเมริกันเนี่ยถือครองทองคำและบังคับให้ขายคืนแก่รัฐบาลในราคาที่เขากำหนดให้ครับเห็นไหมฮะเมื่อถึงตาจนจริงๆเนี่ยรัฐบาลสามารถเปลี่ยนกฎได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเนาะทีนี้จะไปดูที่ขั้นตอนที่3นะครับคือเมื่อเริ่มลดหนี้ได้แล้วนะฮะบนซากปรักหักพังของคนอื่นนะเพื่อนๆหลังจากที่ลดมูลค่าหนี้ก้อนมหึมาได้แล้ว สหรัฐก็จะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ครับแต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่บนความเสียหายของผู้ที่ถือครองหนี้หรือก็คือคนทั่วโลกที่หลงเชื่อและเข้าไปลงทุนในพันธบัตรดิจิทัลนี้นี่เองและทางรอดของเราคืออะไรครับในโลกกระดาษที่กำลังจะถูกลดค่าอย่างจงใจเนาะสินทรัพย์อะไรที่ปกป้องความมั่งคั่งของเราได้ครับคำตอบนั้นก็วนกลับมาที่เดิมอีกแล้วฮะที่พิสูจน์มา เป็นพันๆปีนะครับก็คือโอเคแหละทองคำนะครับแล้วก็ทองคำยุคใหม่อย่างบิตคอยน์นั่นเองฮะหรือว่าหลายๆคนที่เรียกว่าทองคำดิจิตอลนั่นแหละซึ่งสินทรัพย์เหล่านี้เองนะครับมันเป็นสิ่งที่มีคุณสมบัติสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือความขาดแคลนนะครับหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพิมพ์เงินได้แล้วนะรัฐบาลพิมพ์เงินได้แต่ไม่มีใครพิมพ์บิตคอยน์ได้เนาะมันเป็นอิสระจากรัฐบาลด้วยนะฮะไม่มีใครพิมพ์ทองหรือว่าพิมพ์บิตคอยน์ออกมาได้เพิ่มขึ้นตามใจชอบได้เลยนะครับมันจึงเปรียบเสมือนกับเรือชูชีพท่ามกลางพายุการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ที่ผมพูดมา3ขั้นตอนนี้มันน่าจะกินระยะเวลาเป็น10 ปีนะหรือว่า5ปี10ปีคืออีกนานมากๆนะเพื่อนๆแต่มันแค่ค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะว่ามันต้องใช้เวลามากเลยแหละกว่าที่คนทั่วโลกจะเข้าถือพันธบัตรรัฐบาลนะครับแต่ตอนที่มันเกิดผมว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่คือการที่จะทำให้คนไปถือได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยมันน่าจะต้องหอมหวานอะประมาณว่าโอ้โหคือน่าจะต้องซื้อเพราะถ้าซื้อแล้วมันแบบอาจจะผลตอบแทนดีทุกอย่างดีทุกอย่างบูมหมดนะฮะแต่โอเคเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าทุกอย่างมันมูลหรือว่าทุกอย่างมันดีงามเมื่อไหร่เนี่ยหายนะมันก็มักจะอยู่ตรงหน้าเสมอๆเหมือนกับยุคเฟื่องฟูแล้วก็ ดับลงไปนั่นเองอารมณ์แบบเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็น cycle แบบนี้อยู่แล้วนะครับและสิ่งนี้การที่จะ tokenize ต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ tokenize เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเริ่มต้นสู่ความเฟื่องฟูและบรรลัยหลังจากนั้นนั่นเองซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางรัสเซียออกมาเตือนนะครับและใครที่โดนผลกระทบ กับสิ่งนี้ก็แง่แหละนะครับ ประชาชนตาดำๆนะฮะที่เข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองครับเพื่อนๆล่ะมองกันยังไงสำหรับข้อมูลที่รัสเซียโจมตีสหรัฐแบบนี้เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นแบ่งปันกันมาก็ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบนะฮะหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยกันมาในนั้นที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปสมัครในเรื่องของ Stock Signal Screener นะตอนนี้เปิดให้สมัครแล้วนะครับเครื่องมือได้ช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตหามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันนะครับยังไงรีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ